คลิปก่อนนั้นที่ว่ายกบ่ขึ้นเดี๋ยวพอดีสร้างมันก็เลยปรับใหม่ว่าสิยกขึ้นบ่ครับ เนี่ยอยู่ข้างหลังผมนะครับไปเมืองก่อนครับว่าสิยกขึ้นบ่ ตอนนี้คือรอบที่สองรอบที่สามนะครับเป็นยกใหม่ รอบหันยกบ่ขึ้นครับก็คือปรับใหม่ ปรับฐานใหม่ยกขึ้นแค่สามด้านอีกด้านหนึ่งยกบ่ขึ้นนะครับก็เลยปรับใหม่ นะตอนนี้ช่างกำลังลองเมืองว่า มันสิยกขึ้นบ่ นะครับผม ตอนนี้รถเครน จักแรงนี่บ่ฮู้เด้อ ฮู้แต่ว่ามันสิยก ใส่ไม้ห้องฐานเอานะครับ ว่าสิจังใด นะครับ พอเพิ่นไว้อยู่กับสิยกเพิ่นเอาไว้นี่เนี่ย เอายกแล้วครับ เอาดึงยก ตัวนี้รถคือเข่งใส่ลวดสลิงจักแรงผมโมโหนะครับ เดี๋ยวมันคนตอนนี้ คนขับรถขึ้นแล้วคนขับรถขึ้นแล้วนะเขาจะยกขึ้นบ่ นะครับ เอาขึ้นบ่ครับ ให้สัญญาณแล้วครับให้สัญญาณแล้ว ให้สัญญาณแล้วสัญญาณแล้ว สัญญาณแล้ว นะครับยก เอาตึงแล้วครับตึงแล้วตึงแล้วตึงแล้ว ตึงแล้วขึ้นบ่ บ่ยิกบ่ยักเลยครับ ขนาดบ่มีหยังติดบ่มีหยังค่าเลยครับ บ่มีหยังติดมีหยังค่าเลย ลองขึ้นยกมา แล้วก็ยกใหม่ โยกแล้วโยกแล้วครับโยกแล้วโยกแล้ว แต่ว่าดินสุด
ก็มึงบอก ก็มึงพังอีกบอก มันบอกคุณจะพังเดียวนี่ มันตัดไม่ขาด ฟัง นี่ชูไว้นะอย่าชอบมึงแบบนะ ฮะ บ่มุดบ่มุด จะหมดเด้อจะหมดเด้อ จองมึงเด้อ มึงมุดเข้าไปจองมึงเด้อ มันก็ว่ามันเล่นขาดเอาเสียมาดอกเสียเสีย เสียมา
เพิ่นว่าเหล็กบ่ขาดหรือหยังบ่ขาดบ่รู้เด้ กำลังเกาะดินอยู่
นอนออกจากกันเลย เออพอดีอะไรแห้งเบาป่ะนี่ เบาลงมาอีก
ขาดบ่เล็กขาดบ่ เอาน้ำมาสีดมาด้วย น้ำมา จุกจุกจุกมาดู ยกมายกเยอะลูกน้ำมาทางเข้าไป น้ำทางเข้าไปเลย ยกมายกมายกมาเถอะยกอ่ะ โล่งแล้วโล่งแล้วโล่งอ่ะ ยกลงมาด้วยบ่ เนี่ยว่า ไม่ดีบ่ว่าเนี่ยว่าไปคนว่านี่
ขันอินสวามันเตือมเลยสวามันขูลงมาหมด
มาหูมาจะมานะ หูมาใส่ไปครับว่าถึงว่าจะไง ยกดังเงานี่บ่ดังเงามาด้วยยกเอา เอาดังเงามา ว่าดังข้างเดียวมันจะไม่
ตอนนี้กำลังเอาดินออกใต้ฐาน ว่าดินมันค่ามันหนักรอบมือเลย
มันแปลกใจก็เรียกถึงอยู่
ทางนั้น พ่อว่าไปด้วย
ว่าจะกันไหม
กำลังใจนี่เยอะ
ผมยกลงไป ผมว่าตัวสั่นออกมาเก็บ น้ำเน่าไม่บอกว่าเอาตัวสั่นใช่
ตอนนี้ช่างกำลังเอาดินออกข้างล่าง บ่ขึ้นเลยครับ มันแรงมันเยอะอยู่ แต่ว่ามันบ่ขึ้นมันหนัก หนักอะยังบ่ฮู้ แต่ว่าไม่ขึ้น มันแข็งยังหาอยู่
หักไม่ได้เลยนะ ขึ้นเลย
เอาขึ้นได้ลองดู
หักไม่ได้เพิ่งเราบ่ที่เซนบ่ที่เซนครับ เก็บเอาเมียมาครับ เก็บมาเก็บมา
เอายกใหม่ครับ
ขึ้นบ่ค่ะอาจารย์
<laughs>
ไม่เอาไม้กวาดมาโอ้โห ไอ้เจ๊เจ๊เดินไปหาไม้กวาด
รุ่นครับรุ่น บ่ขึ้นว่าท่านขึ้นครับ อันผู้สร้างก็สร้างอยู่ครับแต่ว่าบอลบ่ขึ้น สลิงตึง บ่ขึ้นนี่ครับ ที่แก่ไปทางไหนอีกครับ
เล็กว่าครับ เล็กว่าครับเขา ก็ดินพักว่า
ซอยดินลงมาอีกเลยพี่ซอยได้ไหมดินข้างบนอ่ะ
มองไม่ได้เลยพี่
เตรียมตัวสั้นได้ไหม
ไม่ถามมันไม่ถามหรอ ถามแบบดีได้บ่
มันโล่งลงมันร่วงลงมาไม่ได้ดิน
ลงมาแล้ว
กำลังเซาะอยู่
เห็นป่ะ ยังเล็กก็ขาดป่ะ
เดี๋ยวผมใช้แค่ผูกขาดก่อน
ถ้าปูนบ่ปูนบ่แตกบ่
ปูนบ่ขาดเล็กก็บ่ขาดมันก็บ่ปูนแล้ว
ถ้าปูนบ่แตกบ่
ไอ้
มันตึงไว้บ่ครับ
ถึงแล้วไม่ต้องย่านหรอกเบิ่งอยู่ ก็ไหลไปใส่ดอกมาเนี่ยค่าบีบเลย ยังไงได้
แม่เอ้ย
ยังอ่ะ
ตั้มไว้มึง
ยังอีก
แกมา
เออ
แล้วเลี้ยงบ่ขาด
เส้นเดียว
เส้นเดียว
เฮ้ย
เอาแหละ
ยกบ่ขึ้นมันว่าตัดเหล็กบ่ทันขาดนะครับผมนี่เบื้องก่อนครับผม เหล็กอยู่ครับเนี่ยในเมืองตัดเหล็กขาดบ่
เดี๋ยวจะเข้า
เอา
นี่แหละ ขาดยัง
ขาดแล้ว
โอ้ย
วิ่งอีกแล้ว
ไปอ่ะพี่
ขึ้นมาก่อน
เอา
มาก่อน
ขาด
จะไปหรอก
มาหลายเจ้าแล้ว วันนั้นก็ยายที่ผมมาผมตั้งใจหาเงินครับ ตั้งใจครับ
กลับมาเราอยู่เป็นได้เลย
ยังหนักเลย นักของเราอีกก็ผมรู้เรื่อง เจ้ามาก็ถูกล่านะวันนี้ได้ป่ะ
ได้ไว้เมา ส่วนเขาอยู่ว่าเป็นอย่างนี้เพื่อน
นอนก็ได้เลือดปิ่น
นี่ก็มากลับมาเราไป
ตอนนี้กำลังตัดเหล็กอีกเส้นหนึ่งอยู่ครับ ไม่ว่าจะไหนในค่อยเมืองนะครับตัดเหล็กตัดเหล็กอยู่
ไอ้หลัก ไอ้หลัก เด็กพ่อใหญ่ใหญ่ด้วย
อะไรนะป้าถามเมื่อกี้นะ
โอเค ครับ ภาษาโอเค มันมีส่วนเรื่องที่บอกอย่างนี้
ย่อยมาก
ตอนนี้กำลังตัดเหล็กอีกเส้นหนึ่งอยู่ครับ ไม่ว่าจะไหนในค่อยเมืองนะครับตัดเหล็กตัดเหล็กอยู่
ไอ้หลัก ไอ้หลัก เด็กพ่อใหญ่ใหญ่ด้วย
อะไรนะป้าถามเมื่อกี้นะ
โอเค ครับ ภาษาโอเค มันมีส่วนเรื่องที่บอกอย่างนี้
ตอนนี้กำลังตัดเหล็กอีกเส้นหนึ่งอยู่ครับ ไม่ว่าจะไหนในค่อยเมืองนะครับตัดเหล็กตัดเหล็กอยู่
ไอ้หลัก ไอ้หลัก เด็กพ่อใหญ่ใหญ่ด้วย
ถามอะไรนะป้าถามเมื่อกี้นะ
โอเค ครับ ภาษาโอเค มันมีส่วนเรื่องที่บอกอย่างนี้
ย่อยมาก
ความหมายมันตลอดนักเลยครับ
เรื่องอยู่
ยกขึ้นบ่ กำลังตึง
เลย บ่ได้เป่าเลย
กำลังตึง กำลังตึง ว่าตัดเหล็ก เอา ตัดเหล็กเลย ที่ขึ้นมา เอา ยก ยก เอา ยกแล้ว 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 ยกแล้ว
ขึ้นเลย
บ่ขึ้น ยกบ่ขึ้นครับ เดี๋ยวแก้ใหม่ บ่ได้แก้ในวันนู้นนะครับ แก้สลิงใหม่ เอียงใน เก็บสลิง
ครับสรุปว่า ครั้งที่3ก็ยกบ่ขึ้นคือเก่าครับเดี๋ยวว่าเพิ่นว่าสิเปลี่ยนรถเครนคันใหม่ว่าสิเป็นจังไดเดี๋ยวมารอติดตามชมนะครับก็คือว่ายุติบทบาทของรถเครนคันนี้ก็สิได้เปลี่ยนรถเครนคันใหม่เพื่อยกนะครับก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับชมครับรอชมว่าเอารถเครนคันใหม่ที่ยกขึ้นบ่ครับ เดี๋ยวติดตามนะครับตอนนี้เพิ่นกำลังถอดไอ้สลิงอยู่ครับโอเคครับแค่นี้ครับผมเดี๋ยวพอการยกเทื่อที่4ครับผม ครับ